สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็ ผมมาทดลองนะครับ ทดสอบเจ้าตัว Hoka Cielo X1 เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองกันตอนเย็นเลยเนาะ ลองไม่เยอะนะ บอกก่อนแค่แบบว่าเอามาปรับความรู้สึกเอามาลองจูนกันก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็แค่สั้นๆประมาณ 3 กิโล 2-3 กิโลนะครับ แต่ว่าลองทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเดินการ jogging easy pace หรือว่า ลอง tempo ดูนะครับ แล้วก็ speed work ดู การเดินก่อนนะครับ การเดินเรื่องความมั่นคงเนี่ย ลงได้เต็มเท้านะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่ มันเป็นลักษณะรูปโค้งอะครับ เพราะนั้นเวลาลงเท้าเนี่ย ผมเจออาการ ล้มนิดๆนะ ล้มนิดๆโคลงๆนิดๆ แต่ก็ไม่เยอะไม่ได้ feel แบบ Rebellion Pro อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่ามีความมั่นคงได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ได้ดีระดับหนึ่ง ส่วนการเดินเนี่ย เขาเรียกว่า character ของเจ้าตัว รองเท้าเนี่ยนะครับ 63 โทษทีนะครับ นี่ขับในหมู่บ้านนะ แม่งยังขับขนาดนี้ ถ้าถนนหลวงสงสัยแม่งเหยียบกระจุย โอเค มาเรื่องกันต่อ การเดินเนี่ยความรู้สึกแรกของมันนะ มันจะให้ความรู้สึกแบบกลิ้งกลิ้งไหลๆนะครับ กลิ้งกลิ้งไหลๆเพลินๆ แล้วก็ ลักษณะโฟมเนี่ย จะเป็นลักษณะที่นุ่มๆ หยุ่นๆ ไม่ได้แบบระคายเคืองหรืออะไรเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะนุ่มๆ หยุ่นๆ เด้งๆ นะ มีความแบบดึงดังดึงดังตลอดเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องการลงเท้าเนี่ยผมว่าทำได้ดี ทำได้แบบมันรู้เลยว่า มันช่วยลดแรงของเราไปเยอะเลยแค่เดินนะ เวลา jogging easy pace ก็พอเริ่มความเร็วครับ วิ่งเหยาะๆนะ วิ่งเหยาะๆไปก็ ต้องระวังเลย เพราะว่า มันกลิ้งจัดนะ มันกลิ้งม้วนแล้วก็ไหลเท้าจัดนะครับ เรียกได้ว่า มันพาเราเร็วแบบไม่รู้ตัวสุดๆเลยนะ บอกเลยนะ วิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยก็คือได้เพลินๆลงเท้าแล้วก็กลิ้งไปลงเท้าแล้วก็กลิ้งไปได้เพลินๆนะครับ เพียงแต่ว่าต้องระวังสำหรับคนเท้าล้มนะ ผมบอกก่อนเลย ถ้าล้มมากๆก็อาจจะระวังนิดนึงเพราะว่ามันโคลงเคลง มันโคลงอย่างเงี้ย โคลงหน้าหลังด้วยนะ แล้วก็โคลงอย่างนี้นิดหน่อย เพราะว่าโฟมมันหยุ่นหยุ่น หยุ่นหยุ่นผมใช้คำนี้บ่อย แต่ทีเด็ดเลยนะ รองเท้าฉายาเขา Fast in faster out ใช่ไหมครับ รู้เรื่อง พอต้องการเพิ่มความเร็วเท่านั้นแหละ โอ้โห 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 มันจะโอ้โหอีกนะไหม ดีมากนะ คือพอเพิ่มความเร็วเข้าไปอะครับ แบบว่าผมตั้งใจจะลองแค่แบบสักประมาณเพจ6.5หรือว่า6ปลายปลาย 6.3 6.4 มันเดินกลับดีกว่า พอมองนาฬิกาไปนะครับ ปรากฏว่า5.5 5.1 มาจากไหน โดยที่ผมมีความรู้สึกว่าผมใช้แรงแบบปกติอะที่แบบคิดว่า ก็เหมือนเป็น pace แข่งของผมอะครับ pace แข่งเดี๋ยวนี้จะอยู่ประมาณ6ปลายปลาย7ใช่ไหมคือผมคิดว่าผมมาควบคุมความเร็ว pace ออกประมาณนั้นนะ ปรากฏว่า เร็วเฉย ก้มดูนาฬิกามันเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราฉิวๆนะ เราฉิวๆพอดูนาฬิกาไปอีกทีก็คือ pace 5ต้นแล้วนะครับ กลายเป็นประมาณสัก5ต้นๆหรือว่า5ครึ่งเฉยเลย คือ feeling ดีมาก มีครบทุกอย่างใน รถมา คือที่บอกว่า feel ดีและมีครบทุกอย่างที่ ผมบอกเนี่ย หมายถึงว่าครบทุกอย่างที่รองเท้า Super Shoes Racing Shoes ควรจะมี ในมุมของผม 1. นุ่มแน่น 2. กลิ้งไหลโคตร 3. โฟมเด้งดีอีก 4. เขาเรียกว่าความมั่นคงในการลงอ่ะ ทางพี่ๆเขาชอบเรียกคำว่าอะไรนะ transition ดีใช่ไหมครับ ใช่เลย เท้ามันไปอย่างเงี้ย คือถ้าทำความเร็วนะ เอาแค่แบบไม่ต้องเร็วมาก แค่ต่ำกว่า7อะครับ6ครึ่ง6ปลายเนี่ย มันม้วนเท้าได้แบบสุดๆเลย โอ้ยรถเยอะว่ะ กูจะตายไหมเนี่ย อ่ะ พอดีเป็นเวลาที่เลิกงานคนกลับบ้านพอดีนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน ก็บอกเลยว่ามีครบทุกอย่างที่รองเท้า Racing Shoe ควรจะมี นุ่มเด้งกลิ้งไหลผลักส่ง ล็อกข้อเท้าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีการขยับขยับนิดนึง เริ่มมืดแล้วนะ ขยับขยับนิดหน่อย แต่ว่าก็ผมว่าถือว่าทำได้ดีแหละ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ไล่เชือกเยอะนะครับ แล้วก็ไอ้เชือกปัญหาที่ลื่นๆเนี่ย ผมลองแบบดึงแน่นเลยนะ แบบจ้า ก็ไม่หลุดนะ แต่ไม่รู้ว่าวิ่งยาวๆจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าวันนี้ก็ วิ่งไปแค่ประมาณ 3 กิโลนะ 3 กิโลคือไม่ได้วิ่งคงที่อะไรด้วยครับ คือเดินจ็อก เพิ่มความเร็วอะไรไปตามภาษาเพื่อทดสอบรองเท้านะครับ ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์นะครับ เป็น ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างใน SC Elite V4 อ่ะมันดีมากนะ แต่ครั้งแรกที่ลองใช้เนี่ยมันแบบ เอ๊ะ มันยังมีแบบ เอ๊ะ ยังไงวะ มันหน่วงบอกว่า เอ๊ะ มันกลิ้งบอกว่าอะไรเงี้ย แต่ครั้งแรกที่ลอง Cielo X1 ใจเต้นแรงเลย เหนื่อยอะไม่ใช่ครับ มันเป็นรองเท้าที่วิ่งและตื่นเต้นเลย ผมว่า first impression ของมัน ครั้งแรกที่ได้ทดลองสวมใส่เจ้า Cielo X1 นะ ผมว่าคู่เนี่ย นี่เพิ่งเดือนกุมภาใช่ไหม แต่ฟันธงเลยนะครับ คู่นี้ผมยกให้เป็น Best of the Year ประจำปี 2024 หนึ่งคู่เลยนะครับ ส่วนรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองใช้งานก่อนนะครับ ในทุกระยะแล้วก็สักประมาณ 10 20 30 กิโลแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะเอาไปทดลองลงงานวิ่งด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งใน EP 2 ลองวิ่งกับ Hoka Cielo X1 รองเท้าที่ทำให้ผมรู้สึกใส่แล้วใจสั่น ใส่แล้วตื่นเต้นที่สุดของปีนี้เลยนะครับ ไม่ง้อแล้ว Alphafly 3 ตอนนี้นะ ถ้าผมเห็นผมใส่ Alphafly 3 นะครับ ให้อมอุจจาระสุนัขแล้วมาพ่นใส่หน้าผมเลย ขอโทษขอโทษขอโทษล้อเล่นล้อเล่นเผื่อไงเผื่อต่อไปลดแล้วเดี๋ยว เผื่อได้มานะ แต่ตอนนี้งอนเขาอยู่ ก็ไม่เสียใจครับที่ตัดสินใจคว้าเจ้าตัว Cielo X1 คู่นี้มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ผมไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าผมจะมืดหรือยังนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าลองใช้งานแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ บาย